ไม่กินข้าวกันนะคะ นี่นะคะ ข้าวอร่อยอร่อยนะคะ อร่อยมากๆนะคะ เผ็ดๆหน่อยๆเนาะอร่อยนะคะ กินข้าวไปเลยนะคะไม่มีมะเขือด้วย อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ไปผ่าแตงโมมานะคะ แล้วก็มะละกอมากินได้เลยค่ะ หวานฉ่ำหวานฉ่ำเลยนะคะ อากาศร้อนๆนี่ กลางวันนี่ก็ร้อนร้อนหนาวนะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ นี่แหละหวานแดงๆนะคะ แดงแดงแดงมาก นี่นะคะ อืม หวานอร่อยค่ะ กระหายน้ำกินอยู่ มะละกอ นี่แหละค่ะถ่ายท้องดีนะ หวานมากอร่อย อืม น่ากินแล้วอร่อยนะคะ กินกันได้เลยนะคะหวานหวาน อากาศเย็นๆไม่เย็นแล้วอากาศร้อนๆนะคะกินดีจ้ายิ่งแช่ตู้เย็นแล้วว่าโอ้โห สุดยอดเลยค่ะ เนี่ยหวานอร่อยมากกลมกล่อม อร่อยมากๆนะคะเอาไหมคะ มากินกันได้เลยจ้า นี่นะคะชิ้นนี้นะคะ มีเม็ดไม่เยอะมันเป็นมัดเอแตงโมใบใหญ่นะคะ เนื้ออร่อย เนื้อหวานหวาน ค่ะก็ เป็นคลิปไม่ยาวนะคะว่าวันนี้เรามา มาทานแตงโมอวดอวดเพื่อนๆค่ะ แตงโมกับมะละกอค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ มามากินแตงโมนะคะ ปีแรกและวันแรกนะคะ ของ ปีนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้าขอบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ อร่อยบอกค่ะ ส้มตำ ส้มตำอร่อยมาก อร่อยอร่อยโอ้โห อืมอืม อือ อร่อยเหลือเกิน อืมน้ำซุปเห็ดเห็ดเห็ด อร่อยอร่อยจ้า สวัสดีค่ะมากินไวๆของกันนะคะ อันนี้เราให้เขาร้อนก่อนนะว่าจะอร่อยขนาดไหนเครื่องปรุงเรามีแล้วนะคะก็ใส่ไว้ในนี้แล้วนะคะเราแค่แกะเลยจ้า นี่ค่ะเอา เราเติมหมูเข้าไปนะคะหมูที่เราหมักเอาไว้นะคะ อ่านี่กินแบบง่ายๆนะคะเติมหมูนะคะ แล้วเราก็ได้ไวๆนี่นะคะเห็นไหมคะ ไวๆนะคะ เอามากินกันได้เลยนะคะเผ็ดไม่เผ็ดนะคะก็เติมพริกไปได้นะคะเดี๋ยวเราจะใส่พริกนะคะขออนุญาตนะคะยืนเอาพริกก่อนนะคะพริกเราก็อยู่แถวนี้แหละค่ะ นี่นะคะพริกพริกพริกนะคะพริกป่นเราซื้อเป็นถุงนะคะ ซื้อเป็นถุงแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะใส่แกะ แกะนี้นะคะเขาแพ็คอย่างดีมาเนาะเราเติมลงไปค่ะเพื่อความเผ็ด โอ้เผ็ดไหมเผ็ดไหมเผ็ดไหม เผ็ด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 นะคะ นี่เราก็มากินกันนะคะอร่อยนะ อืมไปไว้กล่องนะคะเนี่ย ง่ายไปไหนต่างจังหวัดสบายสบายเราเพิ่มหมูของเราไปสักหน่อยนึงนะ ที่เราหมักเอาไว้หรือว่าเราใส่แพ็คไว้เลยในตู้เย็นนะ เราก็มากินกันค่ะ ไวๆนะคะใส่ไข่ไวๆไข่นะคะกล่อง เป็นแก้วนะคะแล้วก็เรียกเป็นกล่องๆไปง่ายๆดี นี่นะคะอร่อย อืม กินแบบง่ายๆนะคะอร่อยด้วย มาอร่อยไปด้วยกันนะคะ นี่ค่ะแล้วก็สดร้อนๆเนื้อหมูที่เราทำเอาไว้มาใส่ที่หลังนะคะถ้ามีผักก็ใส่ผักได้ ใครหมักหมูก็ หมักแล้วก็แช่ตู้เย็นได้เลยนะคะเวลากินก็มากิน มาลวกกิน กับนี่ก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ได้ค่ะ อร่อยไหมคะ ร้อนค่ะ กินไปเลย กินแบบอร่อยอร่อยเนาะ กินกินทำท่าทางให้อร่อย แต่มันก็อร่อยนะ ไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะเพราะเขาเค็มในตัวเขาแล้วค่ะ อืมร้อนมาก อืม ร้อนไม่ต้องบอกเลยค่ะ ร้อนร้อนเผ็ดเผ็ด ก็ เป็นคลิปไม่ยาวนะคะมาแนะนำว่าเราวันนี้กินไวๆนะคะ ไวๆแก้วนั่นแหละค่ะ เราจุดปากเราเรียกกล่องนะ คราวนี้ค่ะ น้ำเขาก็อร่อยนะคะเนี่ย ค่ะน้ำเขาแบบพอดีพอดีนะคะก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้า มากินหอยทอดกันนะคะนี่นะคะหอยทอดนะคะแล้วก็ฟังข่าวไปด้วยนะคะ นี่นะคะหอยทอดนะคะ นี่อร่อยไหมล่ะเนี่ยค่ะอร่อยค่ะมากินกันได้เลยจ้ะ นี่นะคะเนื้อหอยนะ ทั้งนั้นเลย หืม เนื้อหอยค่ะ คนเดินทางกลับแล้ว นี่อร่อยนะคะแต่ไม่ได้ใส่พืชน้ำจิ้มใส่น้ำจิ้มถ้าน้ำจิ้มอร่อยก็อร่อยนะ กำลังร้อนๆเลยค่ะ มากินด้วยกันนะคะ ฟังเสียงข่าวไปด้วยนะคะ กินไปด้วย นี่เป็นแป้ง นี่นะคะ นี่เป็นแป้ง
เป็นปัญหาที่สะสมมาก่อนที่จะเข้ามารับตำแหน่ง แต่สัญญากับประชาชนว่าเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงทั้งหมดจะได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น
เอางี้ครับเดี๋ยวคอยดูตอนสงกรานต์นะครับ
อร่อยนะคะ
พี่น้องประชาชนจะได้รับการบริการที่ดีกว่านี้นะครับวันนี้ก็ต้องน้อมรับคำติชมนะครับแต่วันนี้เราได้พยายาม เอาผู้โดยสารออกให้เร็วที่สุดไม่ให้ตกค้างนะครับวันนี้เรานี้สะดวก และปลอดภัยนะครับ
กรอบๆนะคะ
ตอนสงกรานต์เนี่ยจะสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยนะครับจะเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งข้อนะครับอันนี้คือ คำมั่นสัญญาให้กับพี่น้องประชาชนผู้โดยสารนะครับ
ขณะที่ก่อนหน้านี้ผู้บริหารระดับสูงของบริษัทขนส่งจำกัดก็ออกมาชี้แจงถึงข้อติติงกรณีปัญหาระบบโครงสร้างพื้นฐาน
ก็จะกรอบมาก นี่ค่ะอร่อยเห็นไหมคะเราใส่ห่อ
เพราะอายุการใช้งานที่มากกว่ายี่สิบปี
มีหอยเป็นหอยแมงภู่นะคะ
ช่วงเทศกาลที่ผู้ใช้บริการหนาแน่น การเปิดใช้บริการอาจก่อให้เกิดอันตราย
ฟังข่าวไปด้วยนะคะ
ขณะที่กรณีการเชื่อมต่อผู้โดยสารยืนยันว่ามีการเชื่อมต่อผู้บูรณาการระบบขนส่งทั้งจุดแวะส่งที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ขสมก
เรานั่งดูข่าวแล้วก็เราก็ทานไปด้วย
และบริษัทมีความพยายามปรับปรุงการให้บริการอย่างต่อเนื่อง แต่ในช่วงระยะเวลาสามปีที่ผ่านมาบริษัทประสบปัญหาขาดทุน
ค่ะอร่อยไหม
เนื่องจากการเดินทางในระบบขนส่งสาธารณะ
ไข่ใส่ไข่อ่ะคือเนี้ย
ระหว่างเมืองได้รับความนิยมลดลง รวมถึงสถานการณ์โควิด แต่ปีที่ผ่านมาบริษัทสามารถเริ่มฟื้นฟูสถานะทางการเงินได้และตั้งเป้าจะปรับปรุงคุณภาพให้ดีขึ้น
ก็อร่อยไปด้วยกันนะ ฟังข่าวไปด้วยได้สองสองต่อเลย
อิทธิพลเอี่ยมเชยไทย พี บี เอส รายงาน
ดูในโทรทัศน์นะคะ
และอีกปัญหาหนึ่งที่สะสมมายาวนานสำหรับสถานีขนส่งหมอชิตสองก็คือปัญหาวินจักรยานยนต์เถื่อนนะคะแน่นอนค่ะนอกจากจะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายแล้วยังพบว่าพฤติกรรมของคนกลุ่มนี้จะเข้ามาประชิดตัว
นี่นะคะอร่อยอร่อยจ้า ค่ะขอบ ขอบคุณนะคะแค่นี้นะคะ ไปทานต่อให้หมดขอบคุณค่ะ
คล้ายกับบังคับให้ผู้โดยสารขึ้นรถ
ขอให้มีความสุขนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้า
และทำให้ผู้โดยสารไม่มีทางเลือกจนเกิดความ
มากินต้มจืดวุ้นเส้นนะคะหมูสับนะคะมีเห็ดด้วยนะคะผักกาดขาวนะคะร้อนๆเลยนะคะเห็ดตุ้มๆนี่ค่ะเห็นไหมคะ อร่อยแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะน้ำนะคะน้ำซุปร้อนๆเลยนะคะใส่ไปในนี้นะคะขอบคุณนะคะมากินกันได้เลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามากินโอวัลตินนะคะ โอวัลตินปั่นแล้วก็ข้าวโพดนะคะสองอย่างนี้วันนี้เรากิน นี่นะคะก็เอาเตรียมหลอดเลยนะคะ กาแฟกินไม่ได้แต่กินโอวัลตินหรือโกโก้เนี่ยสองอย่างนะคะ นี่นะคะ แทงลงไป นี่ค่ะ เป็นที่แทงเนาะ เป็นเราใช้ปั่นนะ ปั่นให้อร่อย อืม อร่อย ใส่นมด้วยนะคะ เป็นปั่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 น ต้องโดดแบบนี้ค่ะ อืม เหมือนเด็ก ไม่หวานมากกำลังกิน ข้าวโพดค่ะอร่อย นี่ค่ะ ไม่ต้องปอกเนื้ออ่อน กินด้วยกันค่ะ อ่อนเลย เข้ากันนะ พี่โอวัลตินนะคะกาแฟกินไม่ได้ กินเข้าไปบีบหัวใจทันทีเลยแพ้แพ้ กินได้โอวัลตินโกโก้ โอวัลตินหรือโกโก้ ชอบกินแท้ๆเนี่ย มีแต่ของกินทั้งนั้นเลยนะคะ นักแสดงใส่เสื้อไม่เรียบร้อย ทำแต่คลิปกินนะคะคลิปกินทั้งนั้นเลย อืมเรียบร้อย กินกับโอวัลตินเนี่ยเข้ากันนะ ถึงสิ้นปีนะของเรานะคะนี่ค่ะออกมาแล้วก็ดูตรงปลายเนี้ย อืม เขาเขาทำปลายแหละเพื่อที่จะให้เรา ทิ่มน้ำแข็งนี้ให้กระจายนะ นี่ค่ะกระจายนะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะคลิปนี้เรากินโอวัลตินกับข้าวโพดนะคะอร่อยจริงๆนะคะอร่อยข้าวโพดเขาอ่อนหวานนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะขอปีใหม่ก็ขอให้มีแต่ความสุขนะคะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้าไว้เจอกันค่ะคลิปต่อไปนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ